ปรัชญาชีวิตผมไม่มีหรอกผมผมไม่ค่อยนี่ปรัชญาแต่ ผมมั่นใจตัวเองมากกว่า ที่แบบ เนี่ย กูใช้ชีวิตอย่างเงี้ยแหละ ถูกต้องแล้ว ถ้าตอนเด็กๆเลยก็ พวกตามหนังสืออะไรอย่างเงี้ยพวกหนังสือรถชอปเปอร์อะไรเงี้ยมันชอบมีอีกัวน่าพี่ผมก็เลยเลี้ยงอีกัวน่ามาเป็นกิ้งก่าแล้วหลังๆเนี่ยพอเลี้ยงไปเรื่อยรู้จักไอ้เบียสเนี่ยครับก็เลยทำเป็นอาชีพดู ผมจะเลี้ยงแบบเป็นไอ้นี่ธุรกิจเต็มตัวแล้ว ก็คือทำเป็นอาชีพหลักเลยกิ้งก่าเนี่ย มีพี่ผมคนหนึ่งที่มหาลัยแกชวนมาลงทุนที่เนี่ยพี่ มาเช่ามาเช่าที่ก็เริ่มเริ่มทำได้ห้าหกเดือนครับ เป็นกิ้งก่าออสเตรเลียสายพันธุ์ Bearded Dragon ไม่ใหญ่มากพี่จะลดแบบขนาดมาแล้วเพื่อที่เราเลี้ยงกล่อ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 งได้ เป็นระบบฟาร์มครับ มันก็ไอจุดเด่นของเบียร์เนี่ยมันก็จะประมาณ นิ่งมากบางทีวางไว้สองสามชั่วโมงนั่งทำอะไรไปเขาก็อยู่กับเรากิ้งก่ามันจะนิ่งพี่ พอ นิ่ง พอสัตว์นิ่งๆได้ผ่อนคลายมันจะสง่าของมันเอง ไม่ว่าจะสีสวยไม่สวยแต่ถ้ามันสมบูรณ์นะ ยังไงก็สวย เวอร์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  เวอร์เหรอ เวอร์เหรอเป็นไรวะ เล่นไม่เล่นไปก่อนทำงานอยู่ จริงๆแล้วอยู่กับสัตว์มันอ่อนโยนลงพี่ จากแบบแต่ก่อนก้าวร้าวอะไรเงี้ย แบบจุกจิกจุกจิกจุกจิกอะไรหน่อยแต่พอแบบมาเลี้ยงสัตว์อยู่ที่นิ่งๆไม่มีอะไรกวนใจ มันก็ทำให้เราสงบลง จริงๆก็ออกล็อกออกพังเลยพี่แต่งตัวอะไรเงี้ย ฟังเพลงล็อกพังตั้งแต่มต้นอะไรเงี้ย ชอบมา ทุกวันนี้ก็ยังนี่อยู่ บางวันก็เอาเสื้อออกมาใส่ แต่ถ้าอยู่ฟาร์มอยู่อะไรเงี้ย มัน แทบไม่ได้ใส่เสื้อเลย <laughs> อยู่อย่างเงี้ยกางเกง เดินถอดเสื้อ ทำไมต้องจิ้งหรีด จิ้งหรีดคืออาหารของกิ้งก่าครับ แล้วก็ เอ่อ มันเป็นการลดต้นทุน อันดับแรกๆเลย ถึงราคากิ้งก่าจะตก เราก็ไม่กลัว เราก็ขายเท่าเดิมได้ พยุงราคามาตรฐานไว้ครับ ได้ช่วยๆกันกับพ่อค้าที่เขา เพาะด้วยกันอะไรเงี้ย พอเรามีเหยื่อเอง เราก็ไม่ต้องไปซื้อ แล้วก็ ไม่ต้องเสียตังค์ แต่ผลพลอยได้ของจิ้งหรีดก็คือเสียงไง เหมือนฟีลเราแบบ ได้อยู่ป่า พอเดินมาจุ๊กจิ๊กจุ๊กจิ๊กจุ๊กจิ๊กฝนตกก็ได้ยินเสียงอะไรอย่างเงี้ยพี่ เพลินเลยครับ ตอนแรกก็ไปถามเขา ถามคนที่เขาเคยทำก่อนเลยเนี่ยครับ พวก คนในกลุ่มเลี้ยงกิ้งก่าด้วยกันเนี่ยแหละ ต้องขอบคุณ สองคนนี้ครับ ผมก็เลยทำได้ ที่อย่างที่ผมบอกอะ อย่าให้คนอื่นเดือดร้อนเพราะผมอะไรแค่เนี้ย ตอนนี้เหลือคนเดียวที่ยังเดือดร้อน แม่ <laughs> ยัง ยัง ยังไม่ยอม ยังไม่ยอมหายห่วง สิ่งสุดท้ายอะพี่ มันก็ไม่น่ามีสุดท้ายหรอกคนเราอะ แต่แบบ อันดับแรกต้องให้แม่หายห่วงก่อน อืม แล้วก็ ชีวิตสามารถเดินไปได้โดยแบบ ไม่มีอะไรติดขัดที่เราวางแผนไว้แล้วอะไรเงี้ยครับ มันไม่ได้ต้องการอะไรมากอะพี่ ชีวิตอะ กินอิ่มนอนหลับ ดูแลคนอื่นได้ อะไรแค่เนี้ย โคตรปั่น โคตรปั่น อย่างย้วยอะ ย้วยแม่งทุกคลิปอะ เสียงอะ เดินเดิน ปั่นอะ อย่างปั่น
ไม่ใช่
โอ้ นี่อะไรเนี่ย นี่อะไรวะ มันไปเล่นน้ำกันมา
พอมันได้แสงเงามันสวย
แบนไหมในรูปมันแบนไหมพี่
ใส่สโลว์แล้วมันจะรู้สึก
ถ้าคลิปนี้จบโดนตีนวะเนี่ยเดินไปอ่ะ